โหครับผม สวัสดีครับผม ก็ชีวิตผมก็เป็นชีวิต นิพพานในชาตินี้นะผมในชาติสุดท้ายแล้วนะครับผม ผมก็ทำหน้าที่เต็มที่แล้วนะครับผม ก็ ทำงานพอมีกินพอมีใช้ ศึกษาธรรมะ ปรัชญาชีวิต ถือศีลถือสมาธิภาวนา นั่งวันละยี่สิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมง บางวันก็ยี่สิบนาที บางวันก็ครึ่งชั่วโมง บางวันก็สิบนาทีนะครับผม สมาธิภาวนา ทำบุญทำทาน สวดมนต์นั่งสมาธิภาวนา เอ่อ ให้ให้ให้เงินกับคนที่มาส่งของที่เราซื้อของออนไลน์นะครับผม สิบบาท ยี่สิบบาท สามสิบบาท เป็นทิปไปนะครับผม สั่งไลน์แมนสั่งอะไรต่างๆก็ให้ทิปไปนะครับผม ก็นั่นนะครับผม ก็ เอ่ออยู่ในศีลธรรมมาโดยตลอดนะครับผม ไม่เคยยุ่งกับใครสันโดษ มันก็เป็นชาติสุดท้ายของผมแล้วนะครับผม ผมก็มีชีวิต กินอิ่มนอนหลับ กินหรูอยู่สบาย ไม่ยุ่งกับใครแล้วนะครับผม พอมีพอกินพอใช้ เท่านี้ก็มีความสุขนะครับผม แล้วก็ศึกษาธรรมะอยู่ในอยู่ในเหตุปัจจัยแห่งแห่งธรรมะตลอดนะครับผม ก็ ศึกษาใน YouTube นี่นะครับผม ฟังฟังคำสอนคำคำคำเทศของอาจารย์ต่างๆ ด้วยตัวของเรานะครับผม ผมจะไม่ไปปฏิบัติธรรมที่วัดต่างๆนะครับผม เพราะคนเยอะนะครับผม คนมันหลากหลาย ก็อยู่ปฏิบัติธรรมปฏิบัติธรรมอยู่ที่บ้าน เปิดแอร์เย็นๆ เปิด YouTube ฟังอาจารย์ต่างๆไป แล้วก็นั่งสมาธิภาวนาไปนะครับผม ก็สะสมมาเรื่อยๆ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 จนครบนี่ก็ยี่สิบปีแล้วนะครับผม เอ่อถือศีลมายี่สิบปี นั่งสมาธิภาวนามายี่สิบปี ศึกษาธรรมะมาก็ยี่สิบปีแล้วนะครับผม ก็เพียรพยายามมาโดยตลอดนะครับผม ชาตินี้ผมก็เลยมีหน้าตาที่หล่อสวย แล้วก็รวยแสนล้าน แล้วก็นิพพานชาตินี้นะครับผม เป็นเป้าหมายสูงสุดแล้วนะครับผมของของของโลกมนุษย์นะครับผม ทั้งหล่อหน้าตาดี สวยรวยแสนล้านด้วย แล้วก็นิพพานชาตินี้นะครับผม อันนี้เป็นสุดยอดแล้วนะครับผม เป็น best version ที่ดีที่สุดของผมแล้วนะครับผม ผมเองก็ตั้งใจถือศีลสมาธิภาวนาแล้วก็โพสต์ธรรมะ โพสต์สัจธรรมให้ความรู้จริงแก่บนโลกออนไลน์นะครับผม ข้อมูลข่าวสาร แล้วก็โลกออนไลน์สื่อยักษ์ใหญ่นี่ก็อย่าไปเชื่อ สื่อรัฐบาลก็อย่าไปเชื่อเลยนะครับผม เขาเขาเขาจะหลอกลวงลดลดประชากรโลกที่ผมศึกษามานะครับผม หลายทิศทางนะครับผมที่เขาจะทำลดประชากรโลก เอ่อคนแก่ๆก็จะจะล่วงจะเป็นโรคไวจะ ไว ตายไวด้วยนะครับผมคนแก่ๆนะครับผมเขาเขาว่าไม่เอาไว้นะครับผม ส่วนใคร มีการล้างพิษมีอะไรอย่างนี้ก็ล้างไปเลยนะครับผม ก็มีหลากหลายวิธีเหมือนกันนะผมไม่ได้พูดนะครับผม ก็บางที ยีนเซลล์เรา ดี เอ็น เอ เรา ถ้าเรานั่งสมาธิภาวนา เออมันก็สามารถสร้างผลัดเซลล์ใหม่ๆภูมิต้านภูมิต้านทานที่ดีขับสิ่งไม่ดีออกจากออกออกจากร่างกายด้วยนะผมถ้าเรามีพลังจิตมีสมาธิภาวนาร่างกายเราก็น่าจะสดชื่นแจ่มใสเหงื่อออกขับถ่ายบ่อยนะครับผมขับเป็นของเหลวบ่อยๆนะครับผมอันนี้เราก็ขับสิ่งไม่ดีออกไปที่หมูเห็ดเป็ดไก่ที่มันมีสารพิษนะครับผมพืชผักอะไรต่างๆที่มันมีพิษสะสมเราก็ขับพิษไปหน้าตาเราก็จะสดชื่นแจ่มใสเราก็มีชีวิตยืนยาวนานนะครับผมอันนี้ก็ผมอยากบอกว่าชีวิตใครก็ชีวิตมันนะครับผมส่วนชีวิตผมก็กินหรูอยู่สบายมีความสุขแฮปปี้พอมีพอกินพอใช้แล้วก็นิพพานชาตินี้นะครับผมชีวิตใครชีวิตมันผมก็ทำรูปตัวอย่างมาให้ดูแล้วนะครับผมมันเป็นรอยยิ้มที่สดใสมีพลังนะครับผมมีออร่าหน้าตาเราก็จะมีอิ่มบุญมีออร่าไปในตัวนะครับผมเออไม่ต้องมาอิจฉาใครนะครับผมคุณก็ทำด้วยตัวของคุณเองนะครับผมก็ถือศีลนั่งสมาธิภาวนาแล้วคุณก็รวยพอมีพอใช้ไปตลอดนะครับผมเออมีกินมีใช้ตลอดผมก็โสดอยู่คนเดียวก็เลยไม่มีหนี้ไม่มีสินก็เลยอยู่แบบสบายๆชิวๆได้ง่ายดายนะครับผมก็ชีวิตใครชีวิตมันนะครับผมเอ่อนรกสวรรค์ก็ตัวของคุณนิพพานก็ตัวของคุณจะรวยไม่รวยก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณแล้วนะครับผมเราออกแบบชีวิตเองได้นะครับผมไม่ไม่ต้องไปยุ่งไปสนใจอะไรกับใครไม่ต้องไปอิจฉาใครเราก็ออกแบบตัวของเราเองในฉบับของเราเองนะครับผมอันนี้มันก็ฉบับตัวของผมนะครับผมรูปที่เห็นอยู่นี้ก็ฉบับตัวของผมสไตล์ของผมนะครับผมก็อยากให้หันมาสนใจในธรรมะและก็ถือศีลปฏิบัติธรรมมากขึ้นนะครับผมคุณก็จะมีกินมีใช้ไปตลอดชาติหน้าตาผิวพรรณเปล่งปลั่งนะครับผมแล้วก็ตั้งใจเป้าไว้ก็นิพพานชาตินี้นะผมไม่เกิดมาพบมาเจอใครต่อไปแล้วนะครับผมไม่มาเสวนากับคนชั่วคนอะไรนั้นไม่ต้องไปต่อสู้กับโลกของคนชั่วนะครับผมไม่ต้องไปต่อต้านต่อสู้เขานะผมเพราะว่ามันเป็นยุคแห่งมารยุคโลกของมารโลกของซาตานของประเทศของโลกนะผมผมก็ไม่สู้นะครับผมเป็นคนไม่สู้ใครจะบ้าไปสู้ผมสู้ตัวคนเดียวสู้ไม่ได้ก็ไม่ต้องสู้นะครับผมถือศีลปฏิบัติธรรมอยู่นิ่งๆเฉยๆชิวๆสบายๆแฮปปี้ไปเท่านั้นก็พอนะครับผมโลกนี้ก็เป็นโลกชั่วคราวโลกสมมุติโลกมายาชั่วคราวนะครับผมเราเกิดมาแล้วก็ขอให้เรามีกินมีใช้และมีความสุขทุกวันเท่านี้เราก็โอเคแล้วนะครับผมไม่ต้องไปเสวนาไปยุ่งอะไรกับคนมากมายเท่านั้นเราก็มีความสุขแล้วนะผมสร้างพลังงานที่ดีขึ้นดีๆเซลล์เรายีนเรา ดี เอ็น เอ เราก็จะเอ่อผลัดเปลี่ยนหมุนหมุนเวียนให้ให้เราสร้างภูมิต้านทานที่ดีขับสารพิษต่างๆออกไปได้ด้วยนะครับผมก็อันนี้ก็เป็นชีวิตของผมนะครับผมส่วนชีวิตคุณจะเป็นยังไงก็แล้วแต่นะผมก็ลองโพสต์มาแบ่งปันกันบ้างนะครับผมผมถือศีลปฏิบัติธรรมบ่อยผมก็เลยมีกินมีใช้แล้วก็ หน้าตาผิวพรรณเปล่งปลั่งเช่นนี้นะผม แล้วก็นิพพานชาตินี้ด้วยนะผม เออแล้วก็ขออโหสิกรรมกับเจ้ากรรมนายเวรทุกคนนะผม ที่ผมไปทำไม่ดีไว้ไว้นะผมด้วยเหตุและปัจจัยที่ผมทำไม่ดีไว้ ขออโหสิกรรมในชาตินี้นะผม เออแล้วก็อย่าได้จองเวรซึ่งกันและกันนะครับผม ผมเป็นคนไม่สู้คนนะครับผม ยอมคนแพ้เป็นพระชนะเป็นมารผมขอแพ้ เอ่อศัตรูหมู่มารนะครับผมไม่ขอต่อสู้ต่อต้าน แล้วก็นิ่งเฉยไปตลอดชีวิตนะครับผม แล้วก็ขออยู่ชีวิตชิลๆสบายๆเช่นนี้ไปตลอดชาตินะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม ขอให้คุณสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ มีกินมีใช้ไปตลอดชีวิตนะครับผม โอเคครับผม สวัสดีครับ